ตำนานไอ้ไข่วัดเจดีย์ ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ ตำนานความศรัทธา และปาฏิหาริย์ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาเข้าสู่เรื่อง ตำนานไอ้ไข่วัดเจดีย์ พอดแคสต์ที่จะพาให้คุณไปรู้จักเรื่องราวของไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ กับความเชื่อและความปาฏิหาริย์ที่ทำให้ผู้คนจากสารทิศเดินทางมาขอพร วันนี้เราจะพาไปให้คุณได้ทำความรู้จักว่า ไอ้ไข่คือใคร ทำไมถึงมีความศรัทธามากมาย และถ้าไปไหว้ไอ้ไข่ควรเตรียมอะไรไปบ้าง ไอ้ไข่คือใคร ตำนานเล่าว่าไอ้ไข่ ไอ้ไข่หรือชาวบ้านเรียกว่าตาไข่ เป็นวิญญาณที่เฝ้าดูแลวัดเจดีย์ อำเภอศรีชล จังหวัดนครศรีธรรมราช เชื่อกันว่าไอ้ไข่เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ทวดพระเกจิชื่อดัง ได้รับมอบหมายให้ดูแลวัดแห่งนี้ ทำไมไอ้ไข่ถึงศักดิ์สิทธิ์ ไอ้ไข่ถือเป็นวัตถุมงคลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวไทย ให้ความเคารพนับถือ โดยเฉพาะวัดเจดีย์ ซึ่งมีชื่อเสียงเรียงความศักดิ์สิทธิ์ และการให้โชคลาภแก่ผู้ศรัทธา แรงศรัทธาของผู้คนมีเรื่องเล่ามากมาย และมีผู้ที่มาขอพรจากวัดไอ้ไข่ มักสมหวังโดยเฉพาะเรื่องโชคลาภและการเสี่ยงดวง นักธุรกิจและผู้ค้าขายหลายคนมาบนบาน ขอให้กิจการรุ่งเรือง เมื่อสำเร็จจึงกลับมาแก้บนด้วยของเล่น ชุดทหารหรือประทัด ซึ่งกลายเป็นประเพณีสืบทอด ความศักดิ์สิทธิ์ของประสบการณ์ตรงของผู้ศรัทธา ผู้ผู้ที่มีความเชื่อว่าไอ้ไข่ปกปักรักษาให้แคล้วคลาดจากอันตราย หลายคนได้รับได้รับโชค จากการขอหวยหรือลอตเตอรี่ทำให้การเสื่อมใสศรัทธายิ่งขึ้น พลังของความศรัทธา ความเชื่อและจิตศรัทธา ในมุมมองของจิตวิทยา ความเชื่อความศรัทธาสามารถช่วยเสริมสร้างกำลังใจให้กับผู้คน คนที่มีพลังบวก และเกิดแรงผลักดันในการใช้ชีวิต ความศรัทธาของไอ้ไข่เกิดจากตำนานประสบการณ์ผู้ของผู้ศรัทธาที่ได้รับผลสำเร็จ และวัฒนธรรมการสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นโดยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเหนือเหนือธรรมชาติหรือพลังศรัทธาไอ้ไข่ก็คงยังศักดิ์สิทธิ์ที่ได้รับการเคารพบูชาอย่างกว้างขวางในประเทศไทย วิธีไหว้ขอพรไอ้ไข่ให้ได้ผล หากต้องการขอพรจากไอ้ไข่ควรปฏิบัติดังนี้ จุดธูปสามดอก แล้วกล่าวคำบูชา ตั้งจิตอธิษฐานขอพรให้ชัดเจน บนบานสิ่งที่ตั้งใจ และหากสำเร็จแล้วจะกลับมาแก้ จุดประทัดเพื่อการขอบคุณ จำนวนประทัดนิยมเป็นเลขมงคล เช่น หนึ่งพัน นัด หรือ หนึ่งหมื่น นัด การแก้บนไอ้ไข่เป็นสิ่งที่ควรทำด้วยความศรัทธาและจริงใจ ขั้นตอนการแก้บนไอ้ไข่ เตรียมของที่บนไว้ให้ครบถ้วน จุดธูปหนึ่งดอกแล้วกล่าวคำแก้บน ตั้งจิตอธิษฐานพร้อมกล่าวว่าข้าพเจ้าชื่อได้มาบนบานเรื่องอะไรไว้และสิ่งที่ขอสำเร็จแล้วจึงขอมาแก้บนเพื่อมาถวาย จุดประทัดจำนวนที่บนไว้ ถวายรูปปั้นไก่ชนหรือของเล่น ข้อควรรู้เกี่ยวกับการแก้บน ห้ามพูดคำผิด หากบนอะไรไว้ต้องทำให้ครบ ของแก้บนต้องเหมาะสม ควรเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับไอ้ไข่ สามารถไหว้ขอพรเพิ่มได้หลังจากแก้บนแล้ว สามารถอธิษฐานขอพรใหม่ได้เลย วัดเจดีย์ไอ้ไข่ไม่ใช่แค่เรื่องของความเชื่อ แต่ยังเป็นศูนย์รวมจิตใจของผู้คน หากคุณมีโอกาส ลองมาสัมผัสบรรยากาศที่วัดเจดีย์ไอ้ไข่ จังหวัดนครศรีธรรมราช แล้วคุณจะได้พบกับปาฏิหาริย์ของไอ้ไข่ด้วยตนเอง ขอบคุณค่ะ